เจริญมา
อากาศร้อนๆ มากินน้ำแข็งใสให้ชื่นใจกันค่ะ
แห่
เด็กๆนี่ถุงละสิบบาท
ถุงสิบบาทสามถุง
เด้ง ยอนซอนโอ้อะไรนะ
ย้อนแซง
เออยอนแซงโรยเตนี่
เมนเต
เด้งเต
มากินน้ำแข็งใสร้อน
อืมดูร้าน แม่ให้กรันเยอะแท้ นู่นาคุณตา
โม่กับจะได้ น้ำแข็งใส มาเด้อเจ้าไปเจี๊ยกติไทย
อืมกิน คลายร้อน กินเสร็จแล้วก็เลอะทั้งตัวเดี๋ยวค่อยอาบน้ำให้ใหม่ นอเมือก
อ่ะปั๊มปั๊มอย่าใส่อย่างนั้น อืมตัว
กินไก่ตัวน้อย
ชื่นใจชื่นใจ อมอมแล้วก็คายไว้ โม
สดชื่นใจ
กินเหมือนสมัยก่อน <laughs> เล็บลิ้น โอ้ กินเยอะไม่ได้เป็นหวัด ว่าใจมัม